สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้สิมาเฮ็ดหม้อไฟให้ลูกค้าเนาะ ลูกค้าสั่งหม้อไฟไป หม้อไฟเนื้อทุกอย่าง เพราะร้านเฮาสิบ่มีผักบุ้งเนาะ เพราะว่าสิมีแต่ถั่วงอกกับผักกาดหอมอย่างเดียว ผักบุ้งร้านเฮาบ่ได้ใส่เนาะ นี่ก็สิเฮ็ดหม้อไฟเนื้อทุกอย่าง ลูกค้ามาสั่ง ใส่ได้ทุกอย่างเลยเนาะ นี่หม้อไฟเนื้อน้ำตกข้นๆเลย ใส่พวกเปื่อยพวกเอ็นแก้วลงไป แล้วก็มีพวกเนื้อสดพวกตับเนาะ ลูกชิ้น โอ้ยครบทุกอย่างเลยอ่ะ จะมาลองมาชิมได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนายสำเร็จ อยากกินแบบหม้อไฟสดร้อนๆก็มีเนาะนี่สิเปิดแอลจุดแอลกอฮอล์ให้เดือดอยู่ตลอดเลย นี่หม้อไฟเต็มหม้อจุกๆเลยอ่ะ ราคาบ่แพง แวะมาลองมาชิมได้ นี่ก็โรยฟักโรยหน้าไปหน่อยหนึงให้มันสวยงามเนาะ แล้วก็ใส่ปรุงมันนี่เฮาก็มาปรุงเพิ่ม เพราะว่าร้านเฮาสิปรุงให้เรียบร้อย ลูกค้ามักแบบใดก็ไปปรุงเพิ่มเอาเนาะ แต่เฮาปรุงให้มันก็พอดีรสชาติกลางๆเนาะ ลูกค้าชอบเผ็ดก็มาเติมพริกเพิ่มเอา นี่น้ำตกข้นๆเลย โรยชาดลงไปโอ้ย หักปัญญังแล้วก็เปิดจุดแอลกอฮอล์ใส่เนาะ สดน้ำร้อนๆกับแกล้มอย่างดีเลย แวะมาลองมาชิมได้เนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนายสำเร็จ อยู่นครปฐมอยู่ใกล้ๆกับแมคโครเลย ร้านเปิดแปดโมงฮอดสองทุ่มสิมีหม้อไฟพร้อมเนาะไผมักสดร้อนๆก็แวะมาลองมาชิมได้ สองคนสามคนนี่อิ่มสบายเลยหม้อไฟเนื้อทุกอย่างเนาะราคาบ่แพงเป็นกันเอง